ทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ปอน Property Review ครับ วันนี้ปอนพาทุกท่านมาอยู่ที่ขามทะเลสอครับเรามา อัปเดต สถานการณ์หรือว่าความเจริญรุ่งเรืองของอำเภอนี้กันสักหน่อยครับ อำเภอขามทะเลสอนะครับเป็นอำเภอที่อยู่ติดกับอำเภอเมืองนะครับหลังจากที่เรามุ่งหน้าผ่านปากช่องสีคิ้วสูงเนินมานะครับ จะเป็นอำเภอที่มีขนาดค่อนข้างพอดีพอดีนะครับไม่เล็กไม่ใหญ่นะจากจุดเลี้ยวของ ทางปากทางที่จะเข้าสู่อำเภอขามทะเลสอนะครับจากจุดนี้ถ้ามุ่งหน้าตรงไป ตัวเมืองโคราชก็เพียงสิบแปดกิโลครับแต่พอจะไปอำเภอขามทะเลสอนะครับเราเลี้ยวซ้ายนะครับเข้ามาอีกเล็กน้อย ทุกท่านครับ อำเภอนี้นะครับสมัยก่อนจะ ค่อนข้างเป็นอำเภอที่มีความเงียบเหงาครับเพราะว่าเขาอยู่ใกล้อำเภอเมืองเนาะใครจะไปติดต่อธุระอะไรก็เลยเข้าไปในเมืองเลยนะครับผมยังไม่เจริญเท่าไหร่นะครับแต่จุดเปลี่ยนนะครับของอำเภอนี้นะครับ เปลี่ยนมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับเนื่องจากเขามีวงแหวนรอบเมืองนะครับผ่านมาที่ อำเภอเลย เพราะฉะนั้นที่นี่จึงเริ่มคึกคักนะครับเพราะคมนาคมมีการขยายตัวออกมานะแล้วก็ความพีค พีคในพีคของอำเภอขามทะเลสอก็คือเป็นจุดที่ตั้งของ Moterway นะครับ ในส่วนของด่านขึ้นลงจะอยู่ตรงบริเวณ บ้านสีมุมนะครับก่อนถึงบ้านสีมุมตรง เลยอำเภอตัวอำเภอขามทะเลสอไปเล็กน้อยนะครับ ทีนี้ ปัจจุบันก็เลยเป็นอะไรที่เปลี่ยนแปลงเยอะนะครับผิดหูผิดตาเลยนะครับ รวมไปถึง ไม่ว่าจะเป็น นะครับธุรกิจต่างๆที่มาเปิดดำเนินธุรกิจกันที่อำเภอขามทะเลสอ นะร้านสะดวกซื้อนะครับจำนวนมากเลย แล้วก็โอ้โหบรรดาพวกบ้านจัดสรรนะครับทั้งแบรนด์เล็กแบรนด์ใหญ่นี่ มากันให้ครบเลยนะครับ เนื่องจากเขามีการวิเคราะห์นะครับในส่วนของประชากรเป็นที่เรียบร้อยนะครับว่าจะต้องมีความ มีความเจริญเติบโตขึ้นนะที่นี่ก็เลยมีบ้านจัดสรรหลายแบรนด์มากนะครับมา มาเปิดกันแล้วก็จองกันแบบ ไม่มีว่างเลยนะครับผมมุมนี้ก็จะเป็นในส่วนของ ช่วงหน้าอำเภอนะครับก่อนอำเภอขามทะเลสอแล้วก็โรงเรียนนะครับ แล้วจุดนี้เลยไปอีกหน่อยนะครับก็จะถึง วงแหวนก่อนนะแล้วก็จะเป็น ในส่วนของ Moterway ตัดผ่านนะครับความสะดวกสบายจึงแบบ เหมาะนะครับแล้วที่สำคัญเหมาะสำหรับ ท่านใดที่มองหาที่ดินนะครับอำเภอขามทะเลสอเป็นอำเภอ ที่มีความเจริญเติบโตแบบรุดหน้ารวดเร็วนะครับไม่แพ้อำเภอใหญ่ๆของโคราชเลยคุณผู้ชมเป็นตัวเลือกที่ดีเลยทีเดียวครับเพราะว่ามีความลงตัวหลายเรื่องนะฮะอย่างที่เรียนให้ทราบครับว่าเป็นเมืองที่มีขนาดพอดีพอดีอากาศก็ยังดีและที่สำคัญคุณผู้ชมครับถ้าคุณผู้ชมท่านใดมองหาที่ดินนะครับ เอ่อยังเป็นราคาที่จับต้องได้แบบสบายๆนะเพราะที่ดินส่วนใหญ่จะเป็นที่ดินที่ชาวบ้านขายกันเองนะครับไม่ใช่ของ landlord นำมาขายนะปอนก็จะค่อนข้างคัดสรรนะครับที่ดินสวยๆมา แล้วราคาดีๆนะครับไม่ว่าจะเป็นแปลงเล็กหรือแปลงใหญ่นะครับก็ลงตัวนะครับแล้วก็เป็นธรรมนะครับผม วันนี้ปอนมีที่ดินอีกแปลงหนึ่งครับคุณผู้ชมอยู่ที่ตำบลบึงอ้อครับเราจะเลยจากอำเภอขามทะเลสอนะครับอยู่ไม่ไกลจาก Moterway นะครับห่างกันเพียง สิบสามกิโลก็ถึงเลยนะฮะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมท่านใดที่ ต้องการหาที่ดินที่จะมาตั้งรกรากที่นี่นะครับ ก็ ถ้ามีธุระนะครับจะกลับกรุงเทพก็ขึ้น Moterway ได้นะครับและที่สำคัญนะครับอนาคตอีกไม่ไกลแล้วนะครับชาวโคราชก็จะได้ใช้รถไฟฟ้าความเร็วสูงครับเพราะฉะนั้นโคราชนี่เป็นอะไรที่ลงตัว ทุกๆเรื่องนะครับตอนนี้เลยนะคุณผู้ชมนะฮะและที่ดินแปลงที่ปอนจะพาคุณผู้ชมไปชมนะครับจะเป็นที่ดินที่ มีเนื้อที่รวมสามร้อยยี่สิบสองตารางวานะครับคุณผู้ขายจัดล็อกไว้แล้วนะครับคุณผู้ชมสามารถแบ่งซื้อได้นะครับ จะมีแปลงแปดสิบสองตารางวาแล้วที่เหลือก็จะเป็นแปลงเนื้อที่ขนาดหกสิบตารางวาเท่านั้นคุณผู้ชมครับนะก็เอาละครับสะดวกสบายเดี๋ยวเราไปชมที่ดินจริงกันครับคุณผู้ชมนะตอนนี้เรามุ่งหน้าจะถึง จุดตัดของวงแหวนรอบเมืองแล้วนะครับอยู่ข้างหน้านี่เองโอ้ถนนค่อนข้างกว้างใหญ่ไหมครับคุณผู้ชมสะดวกสบายจริงๆนะครับเอาละครับไปแล้วครับปอนพาไปชมที่ดินกันคุณผู้ชมครับเชิญครับ หลังจากที่เราเลยอำเภอขามทะเลสอมาได้สัก สี่ห้า กิโลครับคุณผู้ชมผ่านวงแหวนมาแล้ว ข้างหน้านะครับจะเป็นสะพานที่ใช้ข้าม Moterway นะครับเป็นสะพานตัดเลยนะ Moterway แห่งนี้ก็ มุ่งหน้ามาจาก บางปะอินโคราชนั่นเองนะครับเป็นสาย เอ็ม หก นะครับผมที่โด่งดังนะเพราะว่าหลายๆสื่อโซเชียลเขาก็มีภาพในมุมของลำตะคองให้เห็นนะครับสวยมากๆตรงนั้นนะจุดนี้ก็เกือบจะปลายทางแล้วนะครับ พิกัดตรงนี้ก็คือเป็นจุดหรือด่านขึ้นลงขามทะเลสอนะส่วนจุดปลายทางก็อยู่ที่บายพาสนะครับอยู่ ในตัวเมืองโคราชนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นท่านใดที่ไม่สะดวกไปขึ้นลง Moterway ในมุมนั้นนะครับ มุมขามทะเลสอตรงนี้รองรับ การเดินทางได้แบบเต็มอิ่มเลยนะครับคุณผู้ชม นี่ตรงนี้สะพานเริ่มเอ่อ เริ่มมีความขับเคลื่อนแล้วนะนี่ตรงนี้ทำกำแพงแล้วครับคุณผู้ชมเห็นไหมตัวสะพานนะทำไว้นานแล้วนะครับแต่ตอนนี้เริ่มเชื่อมต่อแล้วครับปรับพื้นที่ข้างล่างอยู่นะ อ่าอ่าส่วนใหญ่นะครับจะเป็นเทศกาลนะฮะปีใหม่กับสงกรานต์ที่เขาเปิดให้ใช้นะครับชั่วคราวแต่ตอนนี้ยังปิดอยู่ นะเห็นไหมฮะนี่ อ่าปอนให้ดูเลยนี่ครับ Moterway นะของชาวโคราชนะครับ อ่าและชาวอีสานนะครับก็ไม่ต้องอ่าเดินทางแบบรถติดกันอีก ต่อไปนะครับใกล้แล้วครับคุณผู้ชมใกล้ละ เราก็รอกันมา หลายหลายปีเลยนะครับซึ่งตอนนี้งบประมาณหรือโปรเจกต์นี้จะบรรจบกันแล้วนะครับท่านใดที่ติดตามข่าวสารต่อเนื่องจะทราบดี เอาละครับอีกนิดเดียวคุณผู้ชมนะครับจากจุดนี้ก็จะเป็นตำบลบึงอ้อนะครับแล้วเราเลี้ยวจากถนนเส้นนี้ ลงไปอีกเพียงหนึ่งกิโลนะครับก็ถึงที่ดินเลยคุณผู้ชม นะใกล้แล้วครับไป ไปชมด้วยกันครับเชิญครับ จุดสังเกตก่อนเลี้ยวเข้าสู่ ตำบลบึงอ้อคุณผู้ชมครับดูไม่ยากจะมีปั๊ม พี ที อยู่ขวามือครับนะส่วนซ้ายมือก็จะเป็น ร้านรับซื้อมันนะครับ อ่า อ่าเราเตรียมเลี้ยวขวานะครับบริเวณนี้ถนนค่อนข้างกว้างครับก็ จัดว่าสะดวกสบายแล้วก็ปลอดภัยพอสมควรครับนะจุดเลี้ยวจุดอะไรก็ดูจังหวะกันนิดนึงนะฮะ อ่าแล้วก็มุมนี้ปากทางนะครับจะเป็นตลาดนัดนะฮะตอนเย็น อ่าอาทิตย์ละสองครั้งประมาณนี้อ้าวมุ่งหน้าจากนี้หนึ่งกิโลเมตรถึงที่ดินเลยคุณผู้ชมไปครับ มาถึงกันแล้วครับคุณผู้ชม จุดนี้เรามุ่งหน้ามาจากถนนใหญ่เมื่อสักครู่ครับเพียงหนึ่งกิโล นะครับที่ดินจะอยู่มุมนี้คุณผู้ชมครับ เป็นแปลงนี้ครับที่ถมเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เคลียร์พื้นที่ไว้แล้วนะครับส่วนด้านข้างอาจจะรกนิดหน่อยนะฮะ ที่ดินผืนนี้เนื้อที่รวมสามร้อยยี่สิบสองตารางวาคุณเจ้าของเขาจัดล็อกไว้แล้วคุณผู้ชมนะครับ แปลงที่ใหญ่ที่สุดนะครับก็คือแปลงข้างหน้านะครับล็อกข้างหน้านี้ก็คือแปดสิบสองตารางวาคุณผู้ชมครับตารางวาละ ห้าพันห้าร้อย นะครับ หรือราคา สี่แสนห้าหมื่น นะครับ สี่แสนห้าหมื่น ส่วนแปลงถัดๆไปนะครับ ก็จะ มีเนื้อที่หกสิบตารางวาคุณผู้ชมนะครับตารางวาละ ห้าพัน เท่ากับแปลงหนึ่งก็ สามแสน บาทเท่านั้นคุณผู้ชม นะเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับเป็นโฉนดครุฑแดงแล้ว แปลงนี้นะครับมีหน้ากว้างทั้งหมดยี่สิบเมตรด้านข้างจะยี่สิบห้าเมตรครับแล้วจะเป็นแปลงมุมอย่างนี้ครับมีถนนสาธารณประโยชน์นะอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็หลักโฉนดจะอยู่มุมนี้นะฮะจะรกๆนิดนึงเดี๋ยวจะ เดี๋ยวพอหมดหน้าฝนเดี๋ยวให้เขาเคลียร์ตรงนี้นิดนึงนะครับคุณผู้ชมอ่าแล้วอีกสักพักมันจะป้ายมาติด นะแล้วก็จะเป็นถนนยาวลิ่วไปอย่างนี้เพราะฉะนั้นแต่ละแปลงนะครับก็จะ ถัดลงไปตรงนี้นะครับอ่าหกสิบตารางวามีทั้งหมด อ่าสี่แปลงนะครับส่วนแปดสิบสองตารางวามีหนึ่งแปลงนะครับดูไม่ยาก นะ ซึ่งที่ดินแปลงนี้ถมเป็นที่เรียบร้อย นะครับมีหลักโฉนดเพิ่งแบ่งแยกเสร็จเมื่อต้นปีที่ผ่านมานี่เองคุณผู้ชม นะ เพราะว่า ทำเลดีมุมดีนะครับคุณเจ้าของเขาก็เลยอยากจะแบ่งขายให้นะครับสำหรับท่านใดที่ มองหาที่ดินที่เนื้อที่ไม่ต้องกว้างมากนะครับ นะ พูดไว้สองกรณีนะครับ ถ้าท่านใดต้องการพื้นที่รวมสามร้อยยี่สิบสองตารางวานี่ก็ทำอะไรได้หลายอย่างเลยนะครับยาวลิ่วไปถึงข้างหลังเลย หรือท่านใดนะครับต้องการเป็นแค่แปลงๆนะครับก็ขึ้นบ้านได้เลยคุณผู้ชมครับ นะสามารถกู้สร้างได้นะครับเพราะว่าเป็นโฉนดครุฑแดงอยู่แล้ว นะครับ นี่ นี่คือเนื้อที่จริงนะครับถมเสมอถนนแบบนี้ นะครับผม เหมาะครับ ส่วน ทิศทางนะครับของที่ดินแปลงนี้ถ้าหน้าถนนตรงนี้จะหันหน้าไปทิศเหนือครับ ฝั่งตะวันออก จะขึ้นตรงนี้ นะชุมชนในนี้นะครับอบตอยู่ไม่ไกลนะครับแล้วก็มีบ้านเรือนจำนวนมากพอสมควรเหมือนกันนะครับมีร้านค้าร้านรวง เยอะไปหมด อ่าก็น้ำไฟครบนะครับเป็นประปาของทางอบต นะครับสะดวกสบายมาก นี่ ส่วนบริเวณหลังแปลงก็จะเป็นบิ่งนาเก่านะครับบิ่งนาเก่าอันนี้คุณเจ้าของเขาจะเก็บไว้นะครับ อ่าก็ นี่ครับเป็นแวดล้อมโดยรวม นะฮะ ก็ดูไม่ยากครับถ้าเป็นหลักหมุดตรงนี้ก็จะเป็นของแปลงใหญ่แปดสิบสองตารางวานะครับเป็นแปลงมุมที่อยู่ชิดริมถนน อ่านอกนั้นก็จะ จัดสรรเป็นล็อกล็อกล็อกไว้แล้วแต่ขออนุญาตเรียนให้ทราบว่าที่ถมดินไว้ อ่าหกสิบตารางวานี่สองแปลงนะครับสองถึงสามแปลงจะเหลือ แปลงที่สี่กับแปลงที่ห้ายังไม่ได้ถมนะครับถัดไปตรงนู้นเนาะ ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวคุยลดหลั่นราคากันได้แต่ต้องเรียนให้ทราบว่าสำหรับหกสิบวาสองแปลงนี้ นะครับเป็น แปลงละ สามแสน บาทเท่านั้นคุณผู้ชมนะราคาดีนะคุณผู้ชมครับก็ซื้อที่เก็บไว้ก่อนนะฮะแล้วมีงบอะไรก็ เอาบ้านมาขึ้นนะครับสำคัญที่สุดคือทำเลไงคุณผู้ชมอย่างที่ปอเรียนได้ทราบว่าทุกอย่างครบครันหมดแล้วนะครับเอาที่ไว้ก่อนแล้วค่อย อ่าค่อยๆนะครับทยอย นะท่านใดพร้อมสะดวกก็ นัดโอนได้เลย ส่วนเรื่องค่าโอนเบื้องต้นคุณผู้ขายดูแลให้ครับนะ นะแต่ถ้าต่อรองราคาอะไรกันลงมาก็เดี๋ยวถัวกันนะครับช่วยกันก็ไม่น่าจะสูงนะครับ อ่าแปลงนี้แนะนำครับคุณผู้ชม ถือว่าขึ้นบ้านได้เลยนะครับค่อนข้างสูงทีเดียว ทำได้หลายอย่างครับนะทำเกษตร ทำหอพักก็ได้ถ้าคุณผู้ชมจะขึ้น ที่ดินแปลงใหญ่ต้องเรียนให้ทราบว่าอำเภอขามทะเลสอมีโรงงานนะครับขนาดกลางๆเยอะเหมือนกันครับ นะอ่าอย่างในตำบลบึงอ้อเองเนี่ยมีฟาร์มไก่นะครับมีทั้งชาวไทยชาวต่างด้าวเยอะเลย นะครับคุณผู้ชมขึ้นหอพักได้เลยนะ เยอะอยู่นะครับเนี่ยถ้าซื้อรวมสามร้อยยี่สิบสองตารางวา ข้อด้อยของที่นี่ก็จะมีนี่แหละรถตุ๊กๆนี่แหละเพราะว่า ชาวบ้านบางส่วนเขายังปลูกมันสำปะหลังกันนะครับเขาก็เก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วก็ไปส่งลานมันก็จะมีเสียงแต๊กๆๆอย่างนี้แหละแต่อยู่ไปสักครู่ก็ชินนะครับเหมือนที่อื่นแหละนะ อ่ะ โอเคจุใจเต็มอิ่มคุณผู้ชมครับฝากพิจารณาครับซื้อง่ายขายคล่องแน่นอนปอนดูแลให้ตั้งแต่ ต้นน้ำไปถึงปลายน้ำเลยจนกระทั่งวันโอนเลยครับผม นะครับ เดี๋ยวคุณผู้ชมมาไม่ถูกนะฮะแจ้งปอนมาได้ครับเดี๋ยวนัดหมายกันนะเป็นที่ดินโล่งๆดูง่ายๆแบบนี้คุณผู้ชมนี่เห็นไหมฮะมีรถโรงพยาบาลเข้าออก นะครับท่านใด อยากให้คุณพ่อคุณแม่มาอยู่บ้านแบบอากาศดีๆชีวิตบ้านปลายนะครับ ก็เหมาะนะครับเหมาะเลยนะปอนขายได้หลายๆแปลงนะครับมีลูกค้าบางท่านมาจากนนทบุรีนะครับก็มาซื้อที่นี่แหละ นะครับมาซื้อบ้านหลังนึงข้างในนะเขาก็มาอยู่บ้านปลายแบบมีความสุขเลย เอาละครับคุณผู้ชม ก็สำหรับวิดีโอนี้เดี๋ยวจะยาวไปนะครับขออนุญาตฝากไว้เลยนะครับซื้อง่ายขายคล่องกัน ฝากพิจารณาครับแล้วเดี๋ยวพบกันที่นี่ครับคุณผู้ชมครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขร่ำรวยเงินทองมากๆนะครับปอนไปแล้วสวัสดีครับ